แหมมีสักคันนะจะไปโมเทอร์โบ
แล้วไม่รู้
นี่แหละที่อยากทำ
ออกไป น้าแมนนี่อยู่ตอนนี้หักรถลงทางเลนหักรถลงทางเลนเอ็มรักซิ่ง รถซิ่งไทยแลนด์ก็ยังไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้หักทางตัวเองสักใช่
เรียบร้อยเสร็จโรงเรียนน้าแมนครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งครับเรามากันที่คูโบต้าฟาร์มและแน่นอนสุดมาพร้อมกับการแข่งขันคูโบต้าพันแกร่งชิงถ้วยพระราชทานครั้งแรกของประเทศไทยและที่สำคัญฮะบอกเลยว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเพราะอะไรฮะ 1,500 คนคัดจนเหลือ 60 ว่าใครเป็นที่สุดของประเทศนะฮะบอกเลยว่าต้องขอบคุณสยามคูโบต้ามากๆในครั้งนี้ที่เราได้มาถ่ายงานในครั้งนี้บอกเลยว่าวันนี้มีโอกาสดีเราจะได้ทดสอบและที่แน่นอนที่สุดนะฮะครั้งนี้คือครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องได้รับชมกันแบบใกล้ติดตาและที่สำคัญว่ามี product ที่มาถึงที่นี่มีรถให้ test เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะแจ๋วกันแค่ไหนติดตามกันนะฮะแทรกเตอร์คูโบต้าครั้งนี้ต้องสนุกแน่นอนไปลุยกัน ต้องบอกนิดนึงว่านี่คือความใฝ่ฝันของน้าแมนที่จะได้ขับคูโบต้าลง track และในรูปแบบของการแข่งขัน เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า วันนี้แหละคือสมใจอยากน้าแมนฮะความใฝ่ฝันของการขับรถแทรกเตอร์คูโบต้าใน track ที่เขาเรียกว่าชิงแชมป์ระดับประเทศไทยใครจะเป็นอันดับหนึ่งแต่วันนี้น้าแมนขอลองลงชิมลางกันเล็กน้อยนี่จากการ qualify หมด 1,500 คนมาเหลือแค่ 60 คนเนี่ยแล้วที่หนึ่งจะเป็นยังไงลองคิดอะไรนะแต่วันนี้ขอลองเองแล้วกันไปเดี๋ยวไปเจอกันตอนนี้เรามีคู่แข่งของเรามานี่เอ็มรถซิ่งเฮ้ยเป็นไง
อ้าว รอบต่อไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพร้อมไหม
ฝั่งของขอนแก่นครับวสันต์
พร้อมนะ
พร้อมแล้วใช่ไหม
ปทุมแก้วจะมาอยู่ในร่องดี
เพราะว่าที่แรกผมก็ไม่พร้อมหรอก แต่พอน้าบอกน้าพร้อมผมก็ต้องพร้อม
และยอม
แหมมีสักคันนะจะไปโมเทอร์โบ เฮ้ยศึกแห่งศักดิ์ศรี
เอาละครับขออนุญาตครับคู่พิเศษขั้นรายการครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำปีครับ เหลือจะเชื่อครับน้าแมนครับกับพี่เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์ แกมั่นใจแกจะไม่เอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่คูโบต้านะเอาเลยเว้ยแกกล้าขับขันกล้าพลาดสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยน้าแมน โอ้โหเอาใจซะด้วย ว่า รถเอาของ ซะด้วยบอกว่ารุ่น M6240 M6240 หรือว่า M6 62 แรงม้า62 แรงม้าถอยมาถอยมาดูด้วยสายตาไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้ว่าใครเป็นใครไปถูกไปถูกไปถูกน้าแมนน้าแมนไปถูกไปถูกไปดูเอ็มถอยมาถอยมาแบบนี้ถอยมาตั้งหลักตั้งเหลี่ยมตั้งได้ไม่ได้เอ็มรถซิ่งไทยแลนด์ทำได้ไม่ได้ดูด้วยสายตาน้าแมนหนีด้วยน้าแมนหนีแล้ว
น้าแมนจะหนีออกไม่ออกไม่รู้แต่เอ็มบอกว่าผมไม่ยอมให้พี่หนีผม ผลตูดตอนนี้ว่าไงนะน้าแมนหนีอยู่น้าแมนหนีอยู่ตอนนี้หักรถลงทางเลนหักรถลงทางเลนเอ็มนักซิ่ง รถซิ่งไทยแลนด์ก็ยังไม่หย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้หักทั้งตัวเองทั้งคู่เลยเว้ย
เอาละครับระยะสุดท้ายปลายเป้และน้าแมนก็ไหลเข้า
เส้นชัย
เรียบร้อยเสร็จโรงเรียนน้าแมนครับ
เฮ้ยมันเป็นอีกหนึ่งกีฬาเล่นได้เลยนะบอกตรงนะโคตรสนุกเลย จริงอันนี้เขาตัดเลนให้เรานะ แต่ถ้าไม่ตัดเลนเนี่ยมันจะมีเลข8มีสลาล่อม เดินหน้าถอยหลังแต่พละกำลังของอย่างที่เขาบอกว่าคูโบต้าไปได้ทุกที่จริงๆ สุดยอด ตอนนี้เราเจอนักแข่งขันนะเขาเรียกนักแข่งอีกหนึ่งคน สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อช่างฟุกครับ
ช่างฟุก
แก้งสามนางครับ
จากไหนครับ
จากแก้งสามนางครับพี่
แก้งจำนานที่จังหวัด
นครราชสีมา
นครราชสีมาหรือโคราชนั่นเอง
ครับผม
มาแข่งขันครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกมัน
สนุกได้ประสบการณ์อะไรมากขึ้นไหม
ได้เยอะเลย
และที่สำคัญต้องบอกนิดนึงว่าการขับคูโบต้าเนี่ยตอนแรกผมไม่เคยลองขับ พอผมได้ลอง test แล้วมันขับง่ายนะ
ขับง่ายพี่
แรงบิดมันเยอะด้วย และที่สำคัญพอเราได้ขับบ่อยไหมครับสำหรับคูโบต้า
บ่อยอยู่ครับพี่
ทำแต่ว่าต้องมีเป็นทำไร่ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ทำไร่อะไรครับ
ไร่มันไร่อ้อยครับปลูกข้าว
ข้อดีของคูโบต้าขอสักคำหนึ่ง
คล่องตัว
คล่องตัว
ครับ
เลี้ยวแคบ
ครับ
โอ้โห และพละกำลังเป็นไงครับ
เหลือครับ
แต่ต้องบอกนิดนึงแม่เสียดายเมื่อกี้เห็นบอกว่าไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับพี่
แล้วเราจะกลับมาใหม่ไหม
กลับมาปีหน้ามาแน่
สู้ๆขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
และแน่นอนที่สุดฮะเรามาถึงที่นี่เราจะไม่พูดคุยกับผู้ใหญ่ก็คงไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่ขออนุญาตอยู่กับพี่นุพี่นุสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ผมขอพูดอยู่อย่างหนึ่งได้ไหมครับพี่
ครับ
สนุกมาก
โอ้ยินดีฮะ
แล้วเราได้เห็นสมรรถนะของคูโบต้าจริง
ครับ
แทรกเตอร์ตัวนั้นผมคิดว่ามันคงไม่อะไรมากมาย แต่วันนี้ผมได้ขับเองได้ทดสอบเอง
ฮะ
สุดยอดเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ
แล้วทางสยามคูโบต้าพี่ผมเห็นผลิตภัณฑ์มาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้ง EV Tractor
ครับ
ยังไงครับพี่ เดี๋ยวอันดับแรกก่อน ขอพูดถึงเรื่องงานก่อนเลยได้ไหมพี่
ครับ
เกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่
ก็เราเกิดโดยเราก็คิดถึงแรกแรกเลยเราคิดถึงเกษตรกรคิดถึงลูกค้าเราใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เราคิดว่าการขับรถต่างๆเนี่ยเบื้องลึกๆแล้วคิดว่าทักษะที่แข่งทั้งหมดเนี่ยเป็นที่เขาใช้งานจริง
ใช่ครับ
นะครับหรือว่าเรื่องของสมรรถนะของรถการเลี้ยวการขับอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
ซึ่งพวกนี้ถ้าเป็นเขามีทักษะที่ดีเนี่ยแปลว่าเขาสามารถทำงานในไร่เขาได้เร็วขึ้น
ง่ายเลย
ง่ายเลย
เพราะผ่านอุปสรรคที่จัดไว้ให้
ครับ แล้วพอมันทำได้เร็วขึ้นก็แปลว่าต่อวันต่อเนี่ยเขาทำได้เร็วขึ้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเรื่องพวกนี้เป็นการพัฒนา skill โดยอ้อม
ถูกต้องครับ
แล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเราเริ่มจากแข่งเป็นแบบจังหวัดจังหวัด
ครับ
หรือว่าเป็นภูมิภาค
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เกิดความคิดว่า เอ๊ะแล้วพี่ๆเหล่านี้ที่มาแข่งกับเราเนี่ย
ครับ
จริงปีนี้เรามี 1,500 นักแข่งนะครับ
ใช่ผมเห็นผมยังตกใจ 1,500 คน 48 สนาม
ครับ แล้วก็เหลือว่า 60 เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราต้องทำให้แบบ
เหลือ
เต็มที่หน่อย
ครับ
เราก็เลยลองเอ้างั้นเรามาชิงแชมป์ประเทศไทยกันดีกว่า
และต้องบอกนะครับว่านี่คือครั้งแรกของประเทศไทยที่ได้ถ้วยพระราชทานด้วยนะครับจากสมเด็จพระเทพผมบอกเลยว่าทุกคนใฝ่ฝันแน่นอนและสยามคูโบต้าจัดให้
ครับ ครับ ครับ
นี่คือที่สุดของเมืองไทยเลยพี่
ครับผม และของเราเนี่ยอย่างรางวัลที่เราได้นะครับ
ครับ
นอกจากนักแข่งจะได้แล้วนะ เราจะมีอีกส่วนหนึ่งให้ชุมชนที่เขามา
ฮะ
เพื่อไปให้เขาไปทำประโยชน์ด้วย
ให้ชุมชนด้วย
จะหมู่บ้านที่เขามานะครับ
ครับ
ให้เอาเงินอีกส่วนหนึ่งไปทำประโยชน์
โอ้โห
สาธารณประโยชน์ด้วยคือเขาไม่ได้ชนะคนเดียว
อ่ะฮะ ต้องบอกเลยว่า สุดยอดจริงๆเรียกว่าได้ทั้งทักษะได้ทุกอย่างและรวมถึงได้สิ่งดีๆกลับไปด้วย
ครับ
สยามคูโบต้านี่สุดยอดจริงๆครับมาทั้งทีจัดเต็มทุกอย่าง
ครับ
และแน่นอนที่สุดผมชื่นชอบเพราะว่าเพื่อนผมหลายคนที่ใช้คูโบต้าก็บอกว่า อันนี้ส่วนตัวเลยนะฮะ
ครับ
ไม่ว่ากันนะครับพี่
ครับผม
เพื่อนผมใช้คูโบต้าเขาบอกว่ารถ ที่ใช้งานจนโทรมเลย กริ้งเดียวมาเลย
ใช่ครับ
คือไม่หลับไม่นอนกันเหรอพี่
ก็คือจริงเรามีหน่วยเรียกว่าคอยรับตลอด
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนเราพัฒนาแค่โทรศัพท์นะครับ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวนี้พี่จะเข้าหาผมทาง LINE ทาง Facebook อะไรเนี่ย
มีหมดเลย
เป็นรวม Contact Center ทั้งหมด แล้วก็ส่งกลับไป
ง่ายง่ายแบบส่ง location
ครับ จะเข้าช่องทางไหนของเราก็แล้วแต่จะมีคนรับผิดชอบ
มีหมด โอ้โห
แล้วก็กระจายส่งไปให้
สุดยอดและที่สำคัญนะผมพูดตลอดเลยว่า
ครับ
คูโบต้าอะไหล่หาง่ายมาก
ใช่ครับ
อันนี้จริงไหมครับ
จริงครับ
อันนี้ผมไม่ได้หาข้อมูลนะเพื่อนผมบอกมาทั้งหมดเลยอันนี้คือเรื่องจริง
ก็ จากพื้นฐานที่เรามีเรียกว่า dealer ของเราทั่วประเทศครับแล้วเราก็จะดูว่า
ครับ
ทำไงจะไปถึง
ครับ
อะไรของคูโบต้าจริงเราพยายามนะครับที่เราคิดคือถ้าสั่งมาอย่างน้อยวันรุ่งขึ้นเราเรียก next day delivery
Next day next day โอ้โห
ต้ องถึง ไม่ว่าใช้ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทย
และแน่นอนที่สุดต้องบอกเลยครับว่า คูโบต้าอยู่มาตั้ง 45 ปี
ครับ
ไม่ต้องถามเรื่องคุณภาพหรือว่า อะไหล่หรือการบริการ การเข้าถึงประชาชนใน 45 ปีนี้รู้ใจกันแล้ว
ครับ
และทีมคูโบต้าเองก็ยังเสาะหาสิ่งใหม่ๆมาให้เกษตรกรไทยเสมอ
ครับ
ถูกไหมพี่
เพราะว่าเราถือว่าเป็นหน้าที่เรา
โอ้หน้าที่เลย
เพราะว่าเราคนของทางสยามคูโบต้า
ครับ
ผมเชื่อว่าเราเป็น DNA แล้วนะ
อ่ะฮะ
เราเชื่อตลอดว่าถ้าไม่มีเกษตรกรก็ไม่มีเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรคือผู้มีพระคุณในการที่จะทำให้บริษัทเรา อยู่ต่อไปได้นะครับ
ครับและที่สำคัญบอกเลยนะฮะว่าก็สยามคูโบต้าทำให้เรามีกินมีใช้กันทุกวันนี้เนื่องจากเขาเรียกว่าเกษตรกรก็ไปทำ ปลูกสิ่งต่างๆมาขายให้ตลาดหมุนเวียนกันต่อไป
ครับ ครับ ครับผม
เขาเรียกว่าครบวงจร
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆพี่นุเองก็ต้องเดินไปทั่วงานเพราะฉะนั้นผมจะไม่ขอรบกวน
ครับ ครับผม
แค่นี้ก็ถือว่าเกรงใจผมรบกวนอยากคุยมากกว่านี้แต่วันหน้าขออนุญาตไปดูกันอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นขอบคุณพี่นุมากๆครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากครับ
และแล้วตอนนี้ครับเรามาถึงรอบ final ฮะเห็นป่ะครับโอ้โห
เที่ยวที่3 ไปเที่ยวสุดท้ายกันอีกทีนึงครับระหว่างอุดรธานีกับยโสธรว่ายังไงครับยังบดยังบี้ยังสูยังสีอยู่ยังไม่มีใครนำใครยังไม่มีใครนำใครหัวยังเสมอกันอยู่เลย
สุดยอดครับแต่ละคนไม่ยอมกันอย่างที่บอกว่า ศึกแห่งศักดิ์ศรีจริงๆครับครั้งนี้ โอ้ หมุนพร้อมกันเลยฮะหมุนพร้อมกันเลย
เอาละจ้า
สุดยอดมากๆ
พ่อแม่ให้มาตลอดใจเต็มพิการหาเต็มร้อยเต็มล้านวันนี้ศึกใหญ่ศึกหลวงศึกใหญ่ศึกหลวงบอกว่าเป็นการชิงถ้วยพระราชทานแต่ว่าเที่ยวนี้ใครบอกว่าใครชนะเข้าไปรอชิงใครชนะเข้าไปรอชิง2
โอ้วิ่งเท่ากันเลยอะ
ใน 3เที่ยวแต่เที่ยวที่แล้วยโสธรวัชรินได้ไปแล้ว1เที่ยวเที่ยวนี้จะทำได้ไม่ได้ถ้วยบอกว่าถ้วยพระราชทานในรุ่น
โอ้สุดยอดมากเนี่ย
M62 ในรุ่น M62 M Series ใครทำดีก็ได้ใครทำได้ก็ด
จะดีจะได้จะได้ก็ดีต้องอยู่ฝีมือของแต่ละคนเลยเว้ยตอนนี้ว่ายังไงอุดรธานีก็ยังไม่ยอมขอต้องมีเที่ยวที่3ให้ได้ครับตอนนี้กรรมการชูธงเขียวด้วยกันทั้งคู่นะครับตอนนี้ยังสูสีกันอยู่สมเป็นคู่ตัดเชือกแล้วเว้ยตอนนี้ผ่านลูกระนาดมาผ่านลูกระนาดมาหัวเข้าสู่วงกลมหมายเลข8ทั้งคู่แล้วเว้
ี เอาละจ้าเข้าสู่
ย
ดูเองยังขนลุกเลย <laughs> อยากลงไปแข่งมั่งบอกเลยว่าเกษตรกรเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เป็นนักแข่งได้นะไม่ต้องกลัวบอกเลยว่า
โอเคครับ
ที่สุดของที่สุด
แน่นอนแล้วนะครับสำหรับหมาย
สุดยอดมากครับ ต้องบอกเลยนะว่าผมเพิ่งจะมีโอกาสได้ทดสอบขับที่นี่ครั้งแรกแหมเขาเรียกว่ามีลาน test drive กับเขาเหมือนกันต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆเราจะมีโอกาสได้สัมผัสและที่สำคัญเขาบอกว่าขับไม่ยากขับง่ายมากสำหรับคูโบต้าบอกเลยว่า ผู้หญิงก็ขับได้เพราะฉะนั้นแหมเห็นแล้วเห็นก็
แกครับจากกาญจนบุรีอ๋อ
อยากขับอ่ะขอขับได้ไหม ไปลองดูกันดีกว่าตอนนี้มีโอกาสดีฮะทีมงานไม่อยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตหยอดเหรียญกับนี่เลยคูโบต้า L5018 SP นี่ special แน่นอนสำหรับน้าแมนบอกเลยคันนี้มีพิเศษอะไรมากมาย เพียบเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปหยอดเหรียญและทีมงานบอกเลยว่าขับง่ายมากเดี๋ยวขออนุญาตนะ ขึ้นมาเลย บอกเลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบ โอ้ย โอ้โหนี่แอร์เย็น แอร์เย็นเจี๊ยบครับพี่น้องบอกเลยไม่ธรรมดาแน่นอนเดี๋ยวต้องเอาตัวตักขึ้นนี่ โอ้โห และที่สำคัญนะเดี๋ยวเราก็ใส่เกียร์ ตึก เดินหน้า ง่ายๆ ก็บอกเลยว่า ใส่เกียร์หนึ่งเดินหน้าง่ายๆ อุ้ยเดี๋ยวนะ ใส่เกียร์เดินหน้า ขับโคตรง่ายอ่ะเอาตรงนะแล้วที่สำคัญแอร์โคตรเย็นเลย โอ้ อันนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเราต้องเป็นกระต่ายมันมีเกียร์เต่ากับเกียร์กระต่ายนะก็เลยแบบ นี่ มันก็จะเร็วขึ้นมานะ <laughs> ขับง่ายแล้วพวงมาลัย power ด้วยเขาบอก แอร์เย็นฮะไม่ต้องกลัว โอ้โห สุดยอด เฮ้ยจริง ถ้าคุณมีแทรกเตอร์แบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวอะไรละเย็น ขับง่ายขี่คล่องสบาย นี่เดี๋ยวเกตดินโชว์เลยดีไหมนั่นแน่นั่นแน่ เอาตรงนะวงเลี้ยวมันแคบมากอะ วงเลี้ยวแคบแคบ แคบสุดๆเนี่ย เลี้ยวได้ขนาดนี้เลยอะ มันก็ไม่ได้ขับยากนะ จริงๆตอนแรกเราก็คิดว่ามันน่าจะวุ่นวายจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรเลยอ่ะง่ายนิดเดียวเนี่ยปล่อยมือยังได้เลย จริงๆแล้วแบบเวลาถอยหลังก็ง่าย เนี่ย <laughs> โอ้โหเลี้ยวเข้าซองไม่อยากโชว์อันนี้จริงไม่ได้อยากโชว์เท่าไหร่หรอกครับ คือแบบว่า ก็มันง่ายเนาะ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนี่เป็นไงล่ะ ปั๊บ ปึ๊บ เดินหน้าโอ้โห ซิ่งกันหน่อยโอ้โห โคตรชอบเลยอ่ะ ต้องบอกจริงๆนะฮะว่าเพื่อนๆ ถ้าผมเข้ามาลองสัมผัสดูมันง่ายไปหมดที่สำคัญมีแอร์เย็น เครื่องเสียงบลูทูธมีปลั๊กมีที่วางแก้วน้ำมีช่อง USB เนี่ยมีช่องวางแก้วน้ำมีลำโพงเครื่องเสียง และที่สำคัญเงียบมากถ้าปิดประตูนี่เงียบเลยนะ เงียบไหม เงียบกริบ ฮัลโหลนี่เห็นไหมตะโกนได้เวลา คืออัดทะเลาะกับเมียก็ขึ้นมาบนรถตะโกนด่าเมียโดยที่เมียไม่ได้ยินว่าเราด่าอะไรเขาเนาะ แต่ต้องบอกนิดนึงนะ แอร์เย็นมาก ไม่อยากจะออกข้างนอกเลยณตอนนี้อุณหภูมิก็ซัดเข้าไปเยอะแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าตัวเจ้าคูโบต้าคันนี้แทรกเตอร์คูโบต้าคันนี้ สุดยอดมากๆขับง่ายเขาบอกว่าเด็กผู้หญิงก็ขับได้ผู้หญิงก็ขับได้กับเจ้า L5018 SP เป็นอะไรที่ very good สุดยอดโคตรชอบเลยอะ เราต้องซื้อที่ก่อนแล้วค่อยซื้อรถใช่ไหม หรือซื้อรถก่อนแล้วค่อยซื้อที่ ได้สองอย่างเลยนะ รับจ้างก่อนแล้วค่อยซื้อที่ฉลาดปะ และตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งไฮไลท์แน่นอนที่สุดของโลกใบนี้คำว่า EV และคำนี้ก็คือ EV Tractor มันเป็นยังไงก็คือรถไฟฟ้า 100% ไม่เกี่ยวกับใครเลยไฟฟ้าชาร์จสามารถวิ่งได้ 4 ชั่วโมง แรงม้า 20 แรงม้า และที่สำคัญต้องบอกเลยนะฮะว่าอุปกรณ์ครบไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะเป็นชุดพ่วงหลังยกหลัง ชุดหน้า control ได้หมด มีเกียร์เร็วเกียร์ช้าปรับแต่งได้ตลอดนี่ครับปรับพวงมาลัยได้ทุกอย่างได้ที่สำคัญคันลงคันเร่งเนี่ยโอ้โหแค่เหยียบเดินหน้าและถอยหลังเท่านั้น ง่ายนิดเดียว บอกเลยว่าอุปกรณ์ต่างๆ มีปรับระดับให้หมด ครบ รอบการเดินเร็วไม่ต้องมีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ต้องบอกเลยนะฮะว่าสยามคูโบต้าเขาไม่เคยหยุดพัฒนาจริง และแน่นอนที่สุด 45 ปีนี่เขามีอะไรเด็ดๆตลอด รวมถึงเจ้า EV Tractor คันนี้ บอกเลยว่าอยากได้ เพราะมันเงียบวิ่งในหมู่บ้านได้ เราไปลากรถเล่นในหมู่บ้านได้นะ <laughs> ชอบจริงๆ สุดยอด วิ่ง บอกโคตรนิ่มเลยอะนิ่มไปไหนวะเนี่ย นั่งแบบนี้สบายมากเลย ทำไมเราไม่ใส่รถเก๋งบ้างวะ และแน่นอนที่สุดตอนนี้เรามี technician แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อแอปนะครับ อยู่ทีมพัฒนาสินค้าคูโบต้าครับ
ต้องบอกนิดนึงวันนี้ตอนนี้เราเห็นตัว M1 อะไรเนี่ย35ป่ะ
135X ครับน้าแมน
X มันต่างกับชาวบ้านเขายังไง
ก็เป็นรุ่นแทรกเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดของคูโบต้าณเวลานี้ที่มีขายอยู่นะครับ
อ่าฮะ
ก็จะใช้เป็นหลักๆ เป็นงานพืชสวนที่ต้องการความถ่ายความลึก
อ่า
โรงงานน้ำตาล พื้นที่ที่มีเยอะๆ ก็จะทำงานสะดวกสบายมาก
อ่าฮะ แต่ผมได้ยินมาอยู่อย่างหนึ่ง เขามีอัจฉริยะอยู่ใน ตัวรถคันนี้ด้วย
ใช่ครับ ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งระบบดาวเทียม ซึ่งสามารถสั่งการโดยการขับ auto ได้
ออโต้ได้ด้วย
ใช่ครับ
อย่าบอกนะเหมือนโดรนที่เราจิ้มพ่นยา
ใช่เลยครับน้าแมนเพียงแค่เราวิ่งนำทางตีกรอบให้เขา เขาก็จะสามารถทำงาน
อ๋อ
auto เองได้เลย
พูดง่ายว่าเรา mark จุดให้เขา
ใช่ครับ
อันนี้เลย
ใช่ครับ สามารถลิงก์ได้เหมือนกัน
ลิงก์ได้เหมือนกัน
ครับ
อีกหน่อยเราก็แบบ กดลิงก์เสร็จเราผัดก๋วยเตี๋ยว คลุกกับข้าว
แล้วก็นั่งดู YouTube ข้างบนได้ ดูช่องน้าแมนได้เลยเขาอยู่บน YouTube ใช่
จริงเหรอโอ้แน่ติดตามช่องผมด้วย
ไทยเรสซิ่งไทยเรสซิ่ง
แล้วบอกนิดนึงว่าตัวเนี้ยรับกำลังอยู่แรงม้าเท่าไหร่
135 แรงม้าครับ
135 แรงม้า torque รู้ไหม
โอ้โห ตัวนี้ torque เยอะมาก เพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail รุ่นเดียวของคูโบต้าตอนนี้
รุ่นเดียวเลยเหรอ
common rail ที่เป็น common rail ที่มีกล่อง ECU นะครับน้าแมน
เพราะฉะนั้นพละกำลังไม่ต้องถามละ
ควบคุมโดยกล่อง ECU
โอ้โหสุดยอดมากๆและที่สำคัญผมเห็นห้องอย่างนี้รู้เลยว่าแอร์เย็น
ใช่ครับ
เมื่อกี้ไปขับมาแอร์เย็นเจี๊ยบเลย คันเล็กนะยังแอร์เย็นแล้วคันใหญ่จะเหลืออะไร
ใช่
ประสิทธิภาพ เขาบอกว่าคูโบต้าสามารถลุยน้ำได้ลึกมาก
สามารถทำทั้งน้ำได้บกได้
แล้วอย่างนี้การขับเหมือนรถทั่วไปปกติปะ
ขับง่ายด้วยครับ คันนี้ปกติที่น้าแมนลองเนาะจะต้องเหยียบคลัตช์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คันนี้เป็นออโต้คลัตช์
อ๋อ
ซึ่งสามารถไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยเดินหน้าถอยหลังโดยที่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ได้เลยครับ
เดี๋ยวเกียร์ออโต้
ใช่ครับ แล้วก็เกียร์จะไม่ใช่คันจะเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อเลย
จะใช้กดเอา
ใช้จิ้มเอา
จิ้มเอา
ว้าวเผลอแป๊บเดียวนะฮะ เทคโนโลยีไปไกลขนาดนี้แล้ว
ใช่
ต้องบอกนิดนึงเพราะว่าบางทีเราเห็นภาพของคูโบต้ามาตั้งแต่เด็ก คูโบต้านี่ 45 ปีแล้วนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะจำว่าคูโบต้าก็จะเป็นรถ ใช้งานหนัก
ทางการเกษตร
การเกษตรใช้งานหนัก แต่ตอนนี้เขามี
นวัตกรรมที่ดีขึ้น
นวัตกรรมแล้วก็สิ่งต่างๆที่พัฒนามากขึ้น
ใช่ครับ
โอ้โห นี่มาขนาดนี้เลย
ครับพี่
โอ้สุดยอดจริงๆ เพราะฉะนั้น เราเห็นแค่นี้ยังไม่พอ ขอไปอีกสักตัวได้ไหม
ได้ครับ
เกี่ยวข้าวดีกว่า
เชิญครับน้าแมน
เราไปดูเกี่ยวข้าวกันนิดนึงดีกว่า ชอบ อันนี้ชอบเป็นงานส่วนตัว เมื่อกี้เรา EV ไปละ
<laughs>
EV ก็เริ่มขายเมื่อไหร่
EV เร็วๆนี้แล้วกันครับแม่
เร็วๆนี้แล้วกัน แต่รถเกี่ยวข้าวดีกว่า หัวใจสำคัญเลย
รถเกี่ยวข้าว
เราจะรู้เลยว่าใครบอกว่าการเกี่ยวข้าวไม่สำคัญ ทุกเม็ดเนี่ยบางทีมันมีค่านะ
ใช่ร่วงหล่นไม่ได้เลย
แต่ได้ข่าวว่าคูโบต้าเขาแจ๋วมาก
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เรามาเปิดตัวโชว์ในงานนี้เป็นงานแรกเลยครับเป็นรุ่น 108X Cabin ตู้แอร์เหมือนกัน
แล้วมันมีอะไรยังไงต่างชาวบ้านเขา
ก็แรงม้าอยู่ที่108แรงม้านะครับแล้วก็หน้าเกี่ยวเนี่ยก็กว้างสามารถเก็บเกี่ยวข้าวได้ ครบไม่ร่วงหล่นร่วงหล่นน้อยที่สุด
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โห เพราะฉะนั้น เราเห็นจากไอ้กระปุ้งกีอะไรเขาเนี่ยเขาน่าจะเก็บได้หมดเลยอะ
หน้ากว้างใช่ครับเกี่ยวหมดแล้วก็ไม่ทำให้พื้นนาเสียหาย
หน้ากว้าง อ๋อ
มีน้ำหนักที่พอดีสำหรับบ้านเรานะครับ
ไม่ ไม่หนักเลย
ใช่
เพราะว่าบางทีรถเกี่ยวข้าวเนี่ยหนักมาก
ก็ส่งผลเสียสำหรับพื้นที่นะครับ
เกี่ยวเสร็จปุ๊บเราต้องมาพรวนดินกันอีกทีถูกไหม
ใช่ครับ
แต่นี้มันจะอัดแน่นมันก็พรวนยากขึ้นอีก
ใช่ถูกต้องครับน้าแมน
อันนี้ผมพูดถูกไหม
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือเรื่องของน้ำหนักตัวการเองที่ว่าถ้าหนักมากไปก็เหมือนการไปย่ำดินให้มันแน่น
ย่ำใช่เราต้องไถ ยากอีกดินมันก็แน่นใช่
ไถหนักขึ้นมาอีกเพราะกว่าจะไถเสร็จนาแห้ง
ใช่ครับ
โอ้โหแม่เจ้าไม่ต้องคิด
ก็ต้องรอน้ำอีก
<laughs> ไม่ต้องคิดเลยทีเนี้ยเพราะฉะนั้นน้ำหนักกับการทำนาเนี่ยมีผล
ใช่ครับ
คราวนี้เกี่ยวข้าว เคยบอกไหมสเปคว่าได้กี่ตันยังไง
ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ตัวนี้ ค่อนข้างเร็วที่สุดของรถเกี่ยวคูโบต้าแล้วครับ
อ่ะฮะ
เป็นตัวเรียกว่าตัวล่าสุดตัวท็อปเลย
อ่ะฮะ ตัวท็อปสุดละ ไหนๆก็มาแล้วขออีกนิดนึงวะ รถปักข้าว
รถดำนาเชิญครับน้าแมน
รถดำนานี่แหละอยากรู้เลย
จริงๆรถดำนาที่เราเอามาโชว์ในงานนี้จะเป็นรุ่นนั่งขับ
ฮะ
เป็นรุ่นนั่งขับครับน้าแมน รุ่นนั่งขับอัตโนมัติแล้ว
แล้วเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นตัวเล็งแนวครับเวลาเรานั่งขับบนเนี่ยเราจะเล็งแนวตัวนี้ไปที่ปลายคันนา
อ๋อ อ๋อ
เพื่อให้ได้ปลูกข้าวได้ตรง
ผมกำลังคิดว่ามัน
<laughs> เป็นตัวเล็งแนวครับตัวนี้เป็นตัวเล็งแนว
อ๋อเรียงแนวอ๋อแต่มันปรับได้
ใช่ครับตัวรถดำนาคูโบต้าเนี่ยก็จะมีรุ่นนี้เป็นนั่งขับแล้วก็มีรุ่นสำหรับ
อ่า
เริ่มต้นจะเป็นรุ่นแบบเดินตามก็จะมีทั้ง4แถว6แถวให้เราเลือกนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ผมแอบได้ยินมาจริงไหมเขาบอกว่าคูโบต้าถ้ายังไม่ซื้อลองเช่าไปขับก่อน
ได้ครับ
เฮ้ยจริงดิ
สามารถทดลองขับได้ไปลองขับได้มีช่างสอนถึงบ้านเลย
ยังไม่ซื้อนะ
ครับ
พูดจริงไหมเนี่ย
พูดจริงครับ สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อยากไป
เป็นตัวแทนของคูโบต้านะครับที่จะมา
ถ้าเราเช่าไปได้ไหม
โชว์ในเรื่องของการแข่งขันโดรนการเกษตรอย่าง
ขอเช่าไปได้ไหม
ได้
ที่ผม
ขอเช่าไปลองขับได้ไหม
นะครับได้เกริ่นไปสักครู่นี้นะครับว่าโดรนการเกษตรของคูโบต้าของเรานะครับได้เปิดจำหน่ายนะครับให้กับเกษตรกรพี่น้องชาวไทยไป
จริงไอ้ถ้าใครติดตามผมบ่อยๆจะรู้นะว่าผมเป็นคนชอบแนวนี้จริงป่ะ
เคยเห็นน้าแมนขับรถเกี่ยวใหญ่หมุน
แล้วอย่างน้อย 3ปี
ใช่
ไปหมุนมา
นะครับโดรนของคูโบต้าครับมีทั้งหมด
ผมขับรถเกี่ยวใหญ่มาแล้วเพราะฉะนั้นผมเลยบอกอยากลองแบบนี้
4 รุ่นในปัจจุบันนะครับรุ่น T10 T20 T30 T40
ได้ใช่ไหม
ได้ครับเดี๋ยวถึงฤดูปลูกข้าวน้าแมนก็สามารถติดต่อผู้แทนจำหน่ายใกล้บ้านได้เลย
นะครับวันนี้นะครับคูโบต้าของเรานะครับได้เลย ได้นะครับ
พูดเองนะ
คิดแนวทางในเรื่องของการ
ครับ
เป็นพยานด้วยนะ
แข่งขันเพื่อสัตว์นะครับ
<laughs> แล้วมันหลักการทำงานยังไง
มันจะกลายเป็นรถดำนาซิ่งเลยใช่ไหมครับน้าแมน
ใช่ถูกต้อง แล้วมันทำงานยังไงครับเนี่ย
หลักการทำงานนะครับก็คือ
พูด
ตัวข้างหลังเนี่ย
นะครับโดยวันนี้นะครับเรามีตัวแทนของนักบินภาคเหนือนะครับ
คนใช้คนยืนอยู่ข้างหลังเพียงแค่คนเนี่ยป้อนกล้า
แล้วก็ตัวแทน
อ๋อ
ลงไปในนี้มันก็จะสามารถ
นักบิน ภาคกลาง
อ๋อมัน
ปักดำอัตโนมัติได้เลย
นะครับที่จะมาโชว์
อ๋อนี่มันมีตัวคีบ
พี่น้อง
ใช่ครับตัวนี้เป็นซ่อม
นะครับกอง
ซ่อ
ในการ
เชียร์ทุกท่านได้
ม
เกี่
เห็น
จิ้ม
ยวปักลงไปใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นแล้วขออนุญาตให้นักบินทั้งสองนะครับประจำจุดก่อนนะครับ
อ๋อมันเป็นตัวซ่อมจิ้มนี่ไง เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไร
พอเราทำงานเราลงนาไปเราก็วางตัวนี้ลงมานิดหน่อย
อย่างที่บอกนะครับว่า โดรนการเกษตรของเรานะครับ
แล้วเราก็กด auto มันก็จะทำงานอัตโนมัติ
และปัจจุบัน
แสดงว่ามันก็
ได้เลย
ต้องบอกเลยว่าช่วยในเรื่องของลดการ
ความถี่เสมอ
ใช่ครับ
สมบูรณ์แบบ
พอสมควรเลย
ระยะก็จะเสมอสามารถบำรุงรักษาได้ง่าย
นะครับเพราะว่าเราทำการเกษตรหายากแล้วก็โดรนเกษตรนะครับนอกจากมีฉีดพ่นทางใบแล้วนะครับสามารถฉีดพ่น
อ๋อพูดง่ายว่าถ้าเราปลูกข้าวเนี่ยบางทีมันจะขึ้นเป็นหย่อมหย่อมหย่อม
ใช่เวลาเราหว่านมันจะขึ้นไม่เสมอ
วานปุ๋ย
อ่า
นะครับได้ด้วย
แต่ที่จะเป็นเสมอ
แต่ถ้า
นะครับสามารถ
เป็นแถว
เป็นอย่างนี้ก็จบละง่ายเลย
ควบคุมเลย รวมถึงและสิ่งที่สำคัญที่สุด
เป็นแถวสวยครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆไม่พอนะขออีกนิดนึงได้ไหม
นะครับเมื่อเราใช้โดรนเกษตร
ครับน้าแมน
สารนะครับก็จะห่างไกลจากตัวเรา
ไหนไหนก็ไหนไหนนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะ
ทำให้เราสุขภาพดีขึ้น
ตากล้องเนี่ยบอกบนมือสั่นแล้วเนี่ย
ก่อนอื่นนะครับให้คุณต่อโดรนนะฮะได้เติมนะครับ
ผมชอบมากเลยโดรน
โดรนคูโบต้าตอนนี้ก็มีโดรนด้วยนะครับสำหรับโดรนการเกษตรมี
20 นะครับบรรจุสารไว้ 20 นะครับ
อ่าฮะ
ตั้งแต่ 20 ลิตร 30 ลิตร 40 ลิตรเลย
แล้วก็สามารถเปลี่ยนถังนะฮะ ถัง
อ่าฮะ
ครับน้าแมน
ฉีดพ่นสารน้ำเนี่ยไปหว่านปุ๋ยได้ด้วย
เพราะฉะนั้นมีครบละ เราจะได้ทั้ง
เตรียมดิน
พ่น เตรียมดิน
บำรุงรักษาไปถึงเก็บเกี่ยวเมื่อกี้แล้ว
นะครับโดยการบินนะครับเรา
อ่าฮะ
เกี่ยวข้าว
ก็อย่างที่บอกไปนะครับเราจะ
มีครบเลย
ครบครับ
นำโดรนนะครับไปทำภารกิจในการฉีดพ่นสถานีที่
เพราะฉะนั้นใครที่ เขาเรียกว่า
1สถานีที่1แล้วครับเราจะใช้
เกษตรกรรุ่นใหม่
เวลา 30
ใช่
ประสิทธิผลดีขึ้น
วินาทีในการฉีดพ่นนะครับ
ดีขึ้น
เขาเรียกว่า
ทำงานเร็วขึ้น
เพื่อให้ไม่มีอุปสรรคนะครับในการควบคุมของ
เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นจบละ
นักบินเองรวมถึงสารที่จะลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้ว่ามีปริมาณ
เรื่องของโดรนถ้าลูกค้ากังวลใจ เรามีเรื่องของความอุ่นใจเตรียมไว้ให้
มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเกษตรกรส่วนใหญ่จะกังวลว่าเราใช้โดรนแล้วเนี่ย
บินไม่เป็นเรามีช่างสอนจนกว่าจะเป็น มีประกันอุบัติเหตุโดรนตกให้
น้ำไม่ชุ่มนะครับน้ำลงไม่มากนะครับ
ฟรี ประกันชั้นหนึ่งให้ฟรี
เดี๋ยว
วันนี้เราจะได้เห็น
เพิ่งเห็น
โดยการฉีดพ่นไปเสร็จนะครับเราก็จะมีกระบอกวัดปริมาณน้ำอยู่ด้านล่าง
มีสินเชื่อ
สินเชื่อโดรนใช่ครับน้าแมน
นะครับในการแข่งขันตรงนี้จุดนี้นะครับเราจะใช้เวลา 30 วินาทีในการฉีดพ่น
แต่บอกนะว่า โดนไม่ถูก
ใช่
โดนจริงๆแล้วโดนราคาโดนเรารู้กันอยู่ว่ามันไม่ได้ถูกไม่ถูกมากไม่ถูกเลยแหละ
นะครับ โดยการวัดว่า นักบินเองควบคุม นักบินเนี่ยควบคุม
แต่ที่สำคัญ
โดรนให้ฉีดพ่นลงภาชนะเนี่ยได้ปริมาณน้ำ
มันประสิทธิภาพ มันสูงสุด
แล้วก็บังคับง่าย
มากกว่ากันเท่าไหร่
มันทำง่าย
เด็กๆก็บังคับได้ครับน้าแมน
นะครับ
จิ้มแผนที่
หลังจากนั้นนะครับเราจะไปสถานีที่
ใช่
เหมือนคันใหญ่
แล้วก็สามารถกดออโต้ให้เขาบินไป
2 สถานีที่ 2 นะครับจะสื่อให้เห็น
บินกลับเรา
ถ้าเมื่อ
ว่า
ดูแลแค่แบตเตอรี่
ไหร่ที่น้ำเขาหมดเขาจะบินกลับมาที่เดิม
ในการควบคุมเพื่อให้โดรนเนี่ยฉีดพ่นกระจายใส่กระดาษ
มีเซ็นเซอร์บอก
ใช่ครับ
นะครับมีหน้ากว้างเมตรคูณเมตรให้ฉีกขาด
เห็นไหมคูโบต้าเขาพัฒนาไปเรื่อยๆแทบจะไม่หยุดกันแล้ว
นะครับเพื่อเห็นว่าการกระจายตัวของโดรนของเรานะฮะการฉีดพ่นเนี่ยควบคุมได้ขนาด
เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มางานเรียกว่างานแข่งขันเราก็ได้เห็นประสิทธิภาพประสิทธิผลใหม่ๆของทางคูโบต้าเ
ฉีกขาดเสร็จนะครับ ก็สถานีที่ 3 สถานีสุดท้าย
ครับน้าแมน
พราะฉะนั้น
หลบสิ่งกีดขวางแล้วหลังจากนั้นโดรนก็จะ
อย่าลืมนะเดี๋ยว ขอ เช่า
รถดำนา
ลงจอด
รถดำนา
รถดำนาซิ่งโอเคครับ
นะครับ
รถดำนาซิ่ง
นะครับ
อ๋อ EV ด้วย
พร้อมไหมฮะสีแดง
EV ซิ่ง
EV ซิ่ง
พร้อมไหมฮะสีน้ำเงิน
ขอเช่าหน่อย
เอาไปดิฟใช่ไหม
ได้ไหม
ถ้าพร้อมแล้วสตาร์ทครับ
อยากลองวิ่งอยากลองวิ่งนะขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับ ขอบคุณครับ
ชูถ้วย ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต
ได้แล้วเราก็ได้เห็นโฉมหน้าคนทั้ง 4 คนที่เรียกว่าสุดยอดของประเทศจาก 1,500 คน 48 สนาม มาเป็น 5 คนไอ้4 คนนี้นะยืนแล้วอยากเป็นด้วยไง เพราะฉะนั้นขอสัมภาษณ์คนแรกชื่ออะไรครับ
ชื่ออธิคมตองเตครับ ชื่อเล่นชื่ออม
เป็นไงบ้าง
สนุกครับ
กิจกรรมแบบนี้ดีไหมครับ
ดีครับ อยากจะให้จัดบ่อยๆครับ
อยากให้จัดบ่อยๆ จะฝากอะไรถึงคูโบต้าไหมครับ
ขอบคุณคูโบต้าที่จัดงานแบบนี้มาให้ได้แข่งขันสนุก
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ จากไหนนะ
จากจังหวัดตากครับ
ฮะ
จังหวัดตากครับ
ตากขอบคุณครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ วัชรินทร์ชัยรักษ์ครับชื่อเล่นชื่อ
จากไหนครับ
บอยครับไอจากยโสธรครับ
ได้ที่เท่าไหร่ครับ
ได้ที่สองครับ
ยินดีด้วยคุณคือ1 ใน 5,000 คน
ครับผม
แล้วก็เป็นไงครับงานคูโบต้าครั้งนี้
จัดขึ้นได้ดีมากเลยครับ
ครับ อยากให้มีอีกไหม
อยากให้มีครับ
จะลงแข่งต่อใช่ไหมครับ
ลงแข่งต่อ
ถ้าลงแข่งต่อรอบหน้าเจอผมแน่นอน
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ
ชื่อแซคครับ
ที่ไหนครับ
เมืองกาญครับ กาญจนบุรี
งานนี้เป็นไงบ้างครับ
ใหญ่ครับ งานใหญ่
อยากมาอีกไหม
ยากครับ
ฝากบอกอะไรถึงคูโบต้าหน่อยไหมครับ
ก็อยากให้จัดเรื่อยๆครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ คนสุดท้าย คนนี้ยังไงครับ
จตุชัยชาโทครับผมล่อนครับ ดีใจครับผม
ดีใจไหมอยากให้มีอีกไหม
ครั้งแรกครับผม อย่างนี้ครับผม
ฝากบอกถึงคูโบต้าหน่อย
ฝากมาครับจัดทุกปีครับผมแบบนี้ครับผมชอบครับ
โอเค
ครับผม
ขอบคุณครับ และนี่คือ 4 คน ที่เรียกว่าสุดยอดของประเทศในการขับ แทรกเตอร์คูโบต้าผมบอกเลยว่า 1,500 คนเนี่ย นี่คือ 4 คนที่สุดของประเทศแล้วครับ ต้องบอกเลยว่าคูโบต้านี่สุดยอดจริงในการจัดงาน ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศการแข่งคูโบต้าพันแกร่งนี่ต้องบอกเลยว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีและต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพด้วยนะฮะและรวมถึงรางวัลอีกหลายรางวัลมากๆ เพราะฉะนั้นแค่เป็นเกษตรกรยังไม่พอเป็นถึงนักแข่งอีกต่างหาก ไม่ได้เรื่องง่ายนะครับสำหรับ 1,500 คนจนเหลือที่ 1 และที่สำคัญผ่านมา 48 สนาม ต้องบอกว่าคุณคือสุดยอดของคนแกร่งเลยนะฮะก็เรียกว่าคนแกร่งของคูโบต้าแน่นอนที่สุดครับคูโบต้าแกร่งแข็งแรง ไปได้ทุกที่จริง ๆ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณสยามคูโบต้าที่ให้น้าแมนได้มาร่วมสัมผัสกับกิจกรรมดีๆ งานแข่งดีๆ และรวมถึงครั้งแรกของประเทศไทยกับการแข่งขันแทรกเตอร์ในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันใครที่สนใจติดตามต่อก็นี่นะฮะสยามคูโบต้าและต้องขอบคุณนะฮะอีกครั้งหนึ่งสยามคูโบต้า แบบสุดยอดมาก love เลยชอบจริงๆ ไปแล้วครับ มีอะไรติดตามกันต่อคลิปหน้าแน่นอนครับ สวัสดีครับ
เปลี่ยนไป แต่หัวใจจะไปให้เจอ ไม่ว่าวันที่ฟ้าจะมัว จะไม่กลัวปัญหาใดแดดจะร้อน